โอ้ย พี่ปีกนั่งเฮ็ดอีหยังจะมานั่งเบิดความคิดแต่พี่ปีก
โอ้ยจักสิเฮ็ดอิหยังดอกเมียหั่นแหละ เมีย
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นคันเว้าเรื่องเมียมาแหละก็เมีย เมีย
แม่น
จักเป็นจังใดนอนก็ ว่ามันนอนอิ่มอยู่มันก็คือเป็นอันนั้น
แม่นตื่นขึ้นมาเป็นเมียๆลอยๆจั่งใดล่ะ
เป็นลอยๆคักก่อนคือจังอันเป็ดเป็นรอยนี่เนาะ
อืม แม่น บ่อยากเฮ็ดอิหยังเลยขี้คร้าน
เออ เออแม่นแหละก็คือการปวดแข้งปวดขา
อุ้ยเบิ่งแหน่เออแม่นขี้คร้านบ่อยากไปไสมาไสเอาโลด
และเมื่อยเมื่อย เออเมื่อย
อืม
เมื่อยหายเมื่อยขาด
แม่น
อืม
บ่อยากไปไสมาไสขี้คร้านคัก
โอ้ยพากันยังจมอีหยังกันเดี๋ยวนี้
เอาแม่ บุแหล่สินั่งจมหยังบุแหล่พักกันเว้าว่ามันเป็นจังใดบุเป็นมีเมียเป็นล่าๆมื้อคืนนอนก็คือยัง
อืม เอ้ยเออ
นอนหลับแน่บ่หลับแน่อยู่มันคือยังเป็นลอยๆคือยังเป็นขาลอยนี่แหม่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเลยพากันนั่นมาลัง
จากแล้ว
อันเว้าโซเลกันนี่พวกเจ้ามีปัญหาอีหยังกัน
จากแล้วแม่มันก็บ่มีปัญหาล่ะมันก็จักเป็นจังใดเรื่องสุขภาพนี่แหละที่แม่มันก็เป็นเมียๆ
เป็นเมียๆลอยๆเนาะเป็นเออ
เป็นส้มๆเป็นจังใดบ่แม่
ขี้คร้านสิเฮ็ดหยังก็ขี้คร้านไปเบิดนั่น
อัน
อืม
น่ะ
ก็เบิ่งเบิ่งพวกทาพวกเจ้านั่งอ่ะใส่เสื้อผ้านี่ใส่เสื้อผ้าพวกเจ้าคือสิ้นคิดแท้บ่มีเสื้อผ้าสิใส่บ่คือมาใส่อีหยังอยู่ในบ้านในเฮือนก็ต้องใส่ดูดีนั่นตัวสิอันเมื่อยอีหยังสิเมื่อยอันแม้กระทั่งการแต่งตัวพวกเจ้าก็คือปล่อยเนื้อปล่อยตัวคักแท้
แม่นหยัง เอา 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 แม่อยู่เฮียนซื่อๆกันให้ได้รักษาบุคลิกภาพปานนั้นติจ้า
มันเสียบุคลิกภาพเจ้าของ
เอาเฮ็ดจังได
แม้นว่าสิอยู่เฮือนก็สร้างเฮาสิเมื่อยสิล้าสิมีปัญหาหยังก็สร้าง เจ้าต้องเฮ็ดตัวให้ร่าเริงให้มีความสุข
จ้า โอ้
แม่นอยู่ไสคือกันการแต่งตัวการบุคลิกภาพนี่สำคัญบ่จำเป็นต้องไปข้างนอกต้องดูดีอยู่ในเฮือนเฮาก็ต้องดูดีเลยลูก
อืม ติเอาแม่ถ้ามันดูดีเฮ็ดจังไดหมู่แหล่คือยังสิ
แม่นเดี๋ยว
เฮ็ดจังไดเอาคือว่าสิดูดี
เฮาบ่มีเนาะเฮาบ่มีเครื่องสำอางเฮาก็บ่มี
เดี๋ยวแม่สิหามาให้แต่ง
ติ
อันลูกแหล่
จ๋า
น้องปิ๊ก
จ๋า
พวกเจ้าต้องเปลี่ยนบุคลิกภาพเจ้าของเด้อ
จ้า
การอันหน้าผมเสื้อผ้าหน้าผมนี่ต้องดูดี
จ้า
เออเดี๋ยวแม่สิหามาให้แต่งมาให้เปลี่ยนดอก
โอ้ ว้าย
อัน
ติโอ้อดสว่าแท้
แม่
เฮาคือสิผู้งามแท้บัดน้องแลเนาะ
เนาะ เออ
แม่ จังไดแม่ก็ต้องให้พวกหนูเปลี่ยนบุคลิกภาพให้ได้อย่าตื่นเช้ามาอย่ามาโสเลกันจังซี่เออเว้าแต่เรื่องอันปัญหามาสู่กันฟังแล้วชีวิตพวกเจ้ามันสิดีขึ้นจังได
จ้า เอ้อจังว่าล่ะแม่เอ้ยจะแม่นเป็นจังได
เออ เดี๋ยวแม่สิหามาให้แต่ง
มันหรือมันสิเป็นความแม่หึ ก็ว่าบ่อันปีกๆย้านอยู่
แม่นอยู่ แม่นความเรานั่นล่ะ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็
นี่เพีย
เราแล้วจะสิไปหาอีหยังมาหา
เป็นเนาะ
เพีย
เฮาแต่ง
เพียเพียแม่
อืม
อันเตรียมมาเห็นแล้วนี่
อีหยัง
นี่ก็แต่งเข้าไปเรื่อง
อีหยังแม่
เครื่องสำอางโบอีหยังอันนี้เสื้อผ้าลูกแหละ
เครื่องสำอาง อันนี้เสื้อผ้าเอ้าเสื้อผ้าก็มีติ
ตกแต่ง
นี่เจ้าต้องเสื้อผ้าหน้าผมมันต้องดี
แม่ ติ
อันนี้คือเสื้อผ้าน้องปิ๊ก
อู้ยพุ่นน่ะโบผูกผมก็หลายพุ่นน่ะ
โอ
นี่เพียดูแม่นี่การแต่งตัวนี่เห็นบ่นี่
้
โอ
บอกโอ้
กางเกง้
ย
ย
สีแดง เสื้อสีดำเฮาใส่กับสีใดก็เข้ากันหมดเสื้อสีดำนี่เฮาสิใส่กางเกงตัวใดมันก็เข้ากันหมด
อื ม เออแม่นแม่นความแม่ละเนาะ
แม่น นี่เบิ่งแม่เป็นตัวอย่างนี่
เอาเฮาแต่งลองเบิ่งว่าท่างามคือเลาซั่นเฮา
นี่ นี่เบิ่งแม่เป็นตัวอย่างนี่
เออ โอ้
เฮาอยู่เฮือนเฮาก็ต้องดูดีลูก
นี่
แม่น
โอ้ยจังใส่ก็ลองแต่งลองเบิ่งกระดูกใส่ละแป้งบ่มีติ
แต่ง แต่งเข้าไป นี่ แต่งตัวเข้าไปลูกเนี่ยเสื้อผ้าหน้า
อืม
อืมแต่ง
ผมมันต้องดี
อืม
หัดแต่งหน้าแต่งตาได้แม่ตื่นเช้ามาเว้าแต่ปั๊บแต่ทุกข์ใส่กันแล้วมันสิชีวิตมันสิไปจังไดมาจังไดบัดนี้
เอามันเปิดจังไดล่ะแม่
โอ
เอาเปิด้แม่
ยใจแม่สิเปิดให้ แม่ก็เตรียมไว้ให้พวกลูกนี้มันมีสันใส่ฟองน้ำเนี่ยสันแป้งสันกระจกนั่นแหละแต่งเข้าไปลูกแม่น
เออ โอ้ โอ้จังซี่บ่อืม
เอาเว้าแล้วแม่ก็นั่งน้ำนำแน่
เอาเอาซั่น
อ่ะ แม่สิเบิ่งให้
เออแม่ก็สิเบิ่งให้
แม่สิบอกแม่สิบอกลูกเด้อว่า
อืม จ้า
การแต่งตัวนี่แต่งหน้าแต่งตานี่แม่นเฮาอันบ่ต้องแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วบัดนี้หน้าเฮาแม่นบ่หน้าเฮามันบ่รับกับแป้งมันก็สิเป็นอืดๆอาลาดเด้ลูก
จ้า อืม โอ
มันสิบ่งาม
้ จังซั่นติแม่
แม่นอัน
อืม
เฮาก็แต่งปะแป้งนิดจักหน่อยเอาลิปสติกมาทานิดจักหน่อยพอมีสีสันนะลูกนะมีพอได้ในสีสันแล้วเฮาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวให้มันดูดีแม่นบ่นี่เฮาไปไสมาไสมันก็งามตัวนี่
โอ้ ติ
แม่น
โอ้จังซั่นติแม่
แม่นลูกแม่นื
อ มต้องแต่งฮู้จักแต่งตัวแต่งหยังโอ้
แม่นรู้จักหาแต่งตัว
เอาพี่ปิ๊กจะมาฮู้แต่งตัวเป็นเร็วแท้
โอ้ยเราเข้าใจง่ายตัว
อืม
เราเป็นคนบ่ปึกปานใดดอก
โอ้
แม่นแม่เออนั่นแหละ
<laughs> เอารวบผมจักหน่อยแน่
เออ
รวบผมจักหน่อยเนี่ยเอา ผมละเป็นคือยังผีปอบสิจกสิใจ
เอาก็ยังว่าเมียขี้คร้านเนาะ
นี่แม่เตรียมมาให้แล้วแต่งเข้าไปตื่นเช้ามาก็ให้มันงามเข้าไปตัวลูก
<laughs> เอา เออ อื ม โอ้ยอันนี้ก็มีเนาะ
เนี่ยของลูกอะ
อืม สีม่วง
นี่
อืม
นี่ติดเข้าไปใช้บกเบิ่งแม่สิโอ้ยผมก็บ่มีบัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้ติดหูเป็นหยังเนาะหูก็บ่ได้ดอกเนาะ
โอ้ยแม่
โอ้ยพ่อมีติดอยู่
จะเสียจังได
งามอยู่นั่นแต่ว่านั่นน่ะติดเข้าไปมันพอมีเส้นผมให้ติดบ่ล่ะ
มันบ่ติด <laughs> มันบ่ติดนี่แหละแม่อืม
เอ้ยเอานั่นมันงามจังน้องเลยนะ
อืม
นี่มันมีกิ๊บพร้อม
งามงามหมดแล้ว
บ่
นี่มันมีกิ๊บพร้อมนี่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 
นี่ มันแม่สิเบิ่ง
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้แบบเลือกเด้อ
แต่หัดแต่งตัวลูกตั้งใดสิงามก็หัดแต่งเบิ่ง
โอ้ นี่อันนี้บ่เสียผ้าก็มีติแม่
นี่ก็แม่ก็เตรียมไว้ให้แล้วเด้ยังว่าสิมาใส่อืดๆอะไรจังซี่ได้จังใดเนาะ
ปา เจ้า ติ
อ่ะ
เอาจังซั่นเดี๋ยวแหละลองใส่เสื้อผ้าก่อนโอ้ย
มันก็ต้อง ลองใส่เบิ่งใส่ได้อยู่ดอกแม่ว่า
จ้าจ้าจ้า
ลองใส่เบิ่ง
เอานี่ไปติด
ติดเบิ่งล่ะงามโตเป็นคนงามอยู่แล้วโตแต่งจากไงก็งามผู้ดีผู้งามอยู่แล้วแต่โตอัน
อืม
บ่มักแต่งโตเนาะอยู่ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเสื้อผ้าจ้าอีหยังผมก็พ่อผมหน้าก็พ่อหน้า
โอ้ยมันขี้คร้านเนาะ แล้วทาลิปสติกไปเลยสักหน่อยหนึ่ง
นี่คันโตแต่งไปโตก็สิงามโตเป็นผู้ดีผู้งามอยู่แล้ว ขนาดแม่บ่งามคือโตเนาะแม่ก็อันเสื้อผ้ามันก็ซอยแม่ได้เด้เห็นบ่ นั่น ลองไปใส่เบิ่งอะไปใส่เบิ่งของแม่สิเบิ่งนี่แม่เบิ่งโตบ่ผิดดอกโตเป็นคนบุคลิกงามอยู่แล้วหน้าตา เป็นคนผู้งามอยู่แล้วแต่งเข้าไปตัวตื่นขึ้นมานี่จะมาอยู่อุดดอาลาตุสุได้จังไดเนาะ นี่แม่สิเบิ่งให้ พุ่นบ่อึดแต่แนวสิแต่ง แต่งคือแม่เนี่ยเป็นหยังตื่นขึ้นมานี่บ่ได้เด้แม่
ได้บ่แม่จังซี่
โอ้อันนั้นพุ่งคืออันอึ้งอ่างอันอึ้งอ่างพองโตแต่เดี๋ยวนี้ปาดก็คืออยู่
เออคืออยู่คืออยู่แม่นบ่แม่
แม่น อันจากคนเปลี่ยนเป็นอึ่งอ่างตัวนี้
เออ
อึ่งอ่างอัน ฝนสิตกบ่จักเนาะ ฝนสิตกอีหลีเดี๋ยวนี้อึ่งอ่างออกจากอันจากไห้เลยแม่นบ่ อึ่งอ่างออกจากหูจากไห้แล้ว
จะแม่นเนาะ
ปาดคือแท้ คือ
คือบ่แม่
งามลูกงาม
งามบ่
งาม แต่ว่า ไปกินอีหยังมาคือไข่อึงลึงอยู่เดี๋ยวนี้
มันโผดกาแฟ
โอ้ยเนาะ คืออยู่ดอกคือเอาแต่งเข้าไปแต่งจังไดมันก็งามหมดล่ะล่ะดีกว่าเฮาปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เดี๋ยว ดีไปแม่บัดนี้แม่
ดี ดีดีกว่าเฮาปล่อยเนื้อปล่อยตัว
เอาใส่กับ ใส่พี่ปีก
พุ่นเนาะเห็นบ่แม่เว้าแล้วบ่เชื่อเห็นบ่คนงามผู้ดีอยู่แล้วเพิ่นแต่งผมแต่งหน้าใส่เสื้อผ้ามามันก็งามแม่นบ่แม่น
ป้า โต ตี โอ้สมัยอยากสมัยอยากหลั่นล้าเถอะเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่ ว่าเพิ่นแต่งไปแล้วเพิ่นงามกว่าเอื้อยอีกบัดนี้เห็นบ่
จะเป็นงามบ่แม่
ก็เลยก็แม่นความเราตลอดเนาะ
โอ้ยนี่
โอ้มันก็เปลี่ยนไปอีหลีตัวละเนาะ
เออเปลี่ยนไปอีหลี
เปลี่ยนอะไรมันอยู่ที่การแต่งตัวคนเฮานี่เสื้อผ้าหน้าผมนี่มันสำคัญแม่น้
แม่ ตี โอ สำคัญว่าตี
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่อัน แม่นี่นี่มาเปลี่ยนการแต่งตัวให้ลูกให้น้องสาว
จ้า
เบิ่งเป็นหยังเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นเว้าแต่ปัญหาปั๊บแต่ทุกข์กันมันสิไปมาจังได๋ชีวิตเนาะ
มันก็สวยมันก็สวยเนาะ
มันต้อง แม
อุ้ยดี่เนาะดีเนาะคน
นเบิ่งเป็นหยัง
เฮาเนาะ
งาม
แม่
เลิศค่ะเลิศ
งามงาม พุ่นโอ้ยเห็นบ่แม่เว้าว่ามีผิดเห็นบ่คนเฮามันก็งามพอแต่งล่ะแม่นบ่
ป้า โต จ้า จ้าแต่ว่าคันมีวิกก็ดีดีเนาะเอาจังซี่ซะเป็นหยังแหล่นี่สิไปหาซื้อวิกจักหน่อยก่อน
บ่มี
เออแม่นอยู่
อย่าอันพาแหล่ไปซื้อวิกได้เป็นหยังแม่
ไปซื้อวิกเฮาต้องไปประตูน้ำ
แม่น แม่น
แม่น
ไปประตูน้ำ
ของหลายเด้ประตู
ตี
แม่น
น่ะ
ประตูน้ำนี่ของหลาย
จังใส่กับฟ้าวไปเถอะแม่
เนาะเอาจังสั้นยาคลิปนี้แม่ก็ขออันจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจะโปรดอันติดตาม
จ้า จ้า
บ้านช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเก แอดบ้านเสาวนีโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
Subscribe ให้เป็นกำลังใจในช่องแอดบ้านเสาวนีช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุงเกด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย